แก๊งเองแจ๋วดีเนาะ
ทางไหนนะพี่ยก
อะไรนะ
แก๊งเองแจ๋วดีเนาะ
เจอแถว
ทำไมอ่ะ
เจอแถวดีจีได้ปะดีได้ปะมาได้ปะ
เออผมกำลังไปนะแต่ว่ารอหน่อย
เต็กมันมีของแล้วน้อง
นี่เอางี้ไปเจอปั๊มค่ายทหาร
เออเด็กมันมีของ
ตอนเนี้ยจะเออแล้วประมาณแปดเก้านาทีศพเดียวนะ
พี่สิบห้าสิบห้า
เอามาเทศทุกใหญ่เลยเน็กเทศเนี่ย
เฮ้ยน้องพูดไปเรื่อยเถอะน้อง
ถ้ามึงยังไม่หยุดพูดไปเรื่อยกูจะกระทืบปากมึงอีกรอบไหมนะ
เออ
กระทืบเด็กกระทืบเด็ก
เอ้ยเอ้ย
ใหญ่เลยกะลี่ไอ้เหี้ยเหี้ยชับมิดมึงยังปากแก้วไม่หยุดนะไอ้สัส
อันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะไม่ได้เข้าข้างแกงนะพี่ก็เป็นเป็นกลาง
ผ่านไปแล้ว
ไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
สี่มันหนีไปแล้วพี่มันหนีไปแล้วมันหนีไปเมื่อกี้
แล้วพี่เพื่อนแจ้งอ่ะ
เอาไปเอาไปส่งให้ตำรวจเถอะ
ไม่มึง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 
ส่งไปน้อง
มึงไม่บอกเร็วกว่านี้ไอ้เหี้ย
มันบอกไปแล้วพี่
มันได้พี่แลนไป
มึงอยากเอ๋อวะล่ะ
จบแล้วมันหนีไปหน้าข้อหมู
ฮัลโหลไอ้อยากเอ๋อวะล่ะ
ไอ้ถ้าอุ้มเอ๋อมัน
ตัวหลุดไอ้เหี้ยแล้ว
เออดูดูด้วยใครลากดูด้วยใครลาก
หมูมีตัวเดียวเอง
พี่
อะไรนะ
แลนรอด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 เน็กเน็กเน็กมาเอาศพดิเน็ก
อยู่ไหนครับ
ไม่เรารู้ว่ามัน
กูกำลังไปทางดี
เน่เน่คุกเข้าเน่เน่
แก๊งเองแจ๋วดีเนาะ
ทางไหนนะพี่ยก
อะไรนะ
แก๊งเองแจ๋วดีเนาะ
เจอแถว
ทำไมอ่ะ
เจอแถวดีจีได้ปะดีได้ปะมาได้ปะ
เออผมกำลังไปนะแต่ว่ารอหน่อย
เต็กมันมีของแล้วน้อง
นี่เอางี้ไปเจอปั๊มค่ายทหาร
เออ เด็กมันมีของ
โอเคปั๊มค่ายทหาร
โอเคด่วน
มันมาแหกเพื่อนแน่เลย
ไปโยกกันเลยพี่ยกเลย
เออปล่อยไป
อ่าเน็กมาด่วนเลย
ของมันมา
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีพวกเราในภูใช่ไหมพี่ใบเอาไงต่อครับพี่
เอางี้พนันกับพี่เหรอ
รอด
ว่า
รอดแล้วครับรอดแล้วรอดแล้ว
ว่าเออ
เมื่อกี้เราไม่มีใครโดนใช่ไหมพี่
แค่อยากรู้ว่าที่มันมาช่วยเยอะแบบ
เอาพนันปะล่ะ
ไม่เอาไม่มีตังค์
อุ้ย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 เดี๋ยวเชี่ย
พนันปะล่ะเองมั่นใจก็ไม่เอ๋อพนันกันหน่อยดิ
ตั้งแลนเมื่อกี้ทำไมนะ มันเยอะไหมกลุ่มใหญ่มันปะ
เยอะเยอะกลุ่มใหญ่อ่ะประมาณสี่หาขั้นอ่ะ
ผมใกล้ถึงปั๊มค่ายทหารแล้ว
มาเออเดี๋ยวกูขี่เดี๋ยวกูขี่สวนขึ้นไปนะสวนมาเลย
แต่เน็กกู
ตอนกูโดนรุมแล้วกูโดนเพื่อนมาไล่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวกูขี่ขี่ย้อนขึ้นมานะเน็ก
พี่ยกขอพี่ยกขอพี่ยกกี่บัว
บัสบัสไอแลนด์
ถึงกำลังถึงตอนนี้ตอนนี้ถึงถึงหน้าทหารละ
อีกอีกนานไหมอีก
ขับมาขับมาขับมาเจอกันพอดีเลยน้องขับตรงมาขับตรงมา
โอมดแบบ
เค
ไอ้เน็กพี่เจอตำรวจ
อ่าแล้วว่าไอ้แลนมามา
ขี่มาเลยเดี๋ยวผมตัดให้ก็ได้
เออพี่อันนี้พี่ตู้พี่ตู้โดนอุ้มอยู่แล้วพี่ตู้มาหายนะ
ไม่ฟังหลักกูกูจะเอาเนี่ยเอาคิวกูให้แลนที่เลเวลนะ
ต้องผมไปเอาของไปนะพี่เดี๋ยวผมไปเอาของไปหนึ่งก่อน
เน็กขอดีเน็ก
กำลังผมกำลังขี่ตาม
เลยอะ
เออตัวไหนวะคนดูตัวเนี้ย
เมื่อกี้เพื่อนบอกว่า
สี่มีคนอยู่ปะ
ดีเอ็มเข้าเมืองใช่ไหมเมื่อกี้ใครบอก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เน็กตามตามมาเน็ก
พวกมันอ่ะพวกมันมาป่วนทะเลทรายสองรอบแล้วนะ
ไอ้มันอยู่โซนๆนี่แหละ
เอาง่ายๆเรามึงฟังกูนะเราเข้าเมืองมันออกเมืองเราออกเมืองมันเข้าเมือง
อยู่ซ้ายแมปเมื่อกี้ตอนกูแบบโดนตำรวจไล่มันสามสี่คันอ่ะ
พี่อีกอีกสิบสามนาทีมันประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์พอปะสิบสามนาที
เน็กเน็กเน็ก
ผมตัดมันอยู่
ตอนนี้อยู่
อยู่พี่
เออไปตามโตครับเออกรุ๊ปใหญ่อยู่ตรงไหนเหรอครับพี่ใบ
สองสี่
อันนี้ใครขับอ่ะ
โอเค
ชนเราชนเราตำรวจมามา
พี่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 ครับ
ออกเมืองมันไม่ได้เลยพี่อะ
ทำไมน้อง
ต้องเล่นยังไงแล้วอะ
ถามเฉย
อ้าวอ้าวมีอาการเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
หลุดแล้วใช่ไหม
ไอ้นี่มี
ฮอตามอยู่น้อง
ตามอยู่
ไอ้นี่มีอาการป่ะเรามาดู
เฮียเคกูเหลือสิบแปดนาที
ไหวไหวไหว
ไหวไหวไหว
แตกหนึ่งหัวพี่
เดี๋ยวเอาให้
สิบสองนาทีครับพี่ มัน
เพื่อเพื่อเฮ้ยกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่เสาสี่นะผ่านเสาสี่ได้นะ
สี่ได้ป่ะผมไปได้ป่ะ
ประมาณเหลือ
ได้ได้มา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 
ตำรวจอยู่
เหลือยี่สิบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอป่ะพี่
เฮ้ยใครถามอะเมื่อกี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไกอามึงถามประมาณสิบรอบแล้วเรื่องเรื่องน้ำมันมึงตั้งแต่
ไม่มีใครตอบอ่ะพี่
พี่พี่ผมเจอมันมันเอาเพื่อนเราไปพี่ปั๊มพี่ฟังผมปั๊มไดโนเสาร์สิบตัวพี่สิบตัวมันเอาเพื่อนเราไปอยู่สิบตัวพี่ปั๊มไดโนเสาร์
ไปปั๊มไดโนเสาร์หมดเราลงไปยื้อเลยได้ป่ะเราลงไปหลุดอีกได้ป่ะไม่เราลงไปหลุดอีกได้ไหมเราลงไปหลุดอีกได้ไหมคนที่เห็นอะเออมึงลงไปหลุดอีกเลยจะได้ไปซ้อนทัน
ลงไปอ่ะลงลงไปเลย
ไอ้ถึงเรา
เห็นเลยได้ซ้อนทัน
ตรงมาตรงมามันเยอะมากพี่มันเยอะมากตรงมา
ลงไปเลยลงไปเลย
ลงลงไปไฟอ่ะ
เลยเจ
เอาตัวรอด
ไอ้ตรงพี่มันหนีผมมันหนีผม
มันหนีมันหนีมันหนีไปทางไหนนะ
ไปทางไหนหนีไปทางไหน
ขึ้นปั๊มมาหน้าไปพี่คอคอไปปั๊มมาหน้า
ขับตามเราขับตามเราขับตามเข้าเมืองเรื่อยๆขับตาม
เป็นไงพี่ใจกับพี่ยกรอดยัง
มีคนเติมน้ำมันอยู่ในไดโนเสาร์อ่ะพี่ลองดูดิ
ว่าต้องกูกูกู
แจ้งต่อหน่อยแจ้งต่อหน่อย
พี่หยกพี่วิชั่นพี่หยก
ไอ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 เจเจซี
ไอ้เน็กกูเกมอ่ะเน็ก
อยู่ไหน
คนในเมือง
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
ไม่มีใครอยู่เลยพี่ ยืดไปเลย
ขับไปไหนอะแจ้งหน่อยเร็ว
เฮ้ยทำอะไรกระชากระเฉงหน่อยดี
พี่น่าจะหลุดน่าจะหลุดน่าจะหลุดทางเนี้ย
อาจจะหลุดแล้วเอาไง
เพื่อนเพื่อนมาตรงอาเทน่านะพี่ชนกับใครอยู่ไม่รู้
พี่พี่
ชนกับมันอยู่พี่ตัวหนึ่ง
โดนไล่ผมโดนไล่รถไฟฟ้า
ถือศพเพื่อนอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไก่อาไก่อา
กลับไปไอ้นั่นนะ
รอรอรอตาม จี ดี บี ดิให้มันเรียกกลุ่มใหญ่ออกมา
ตามไปเลย
หน่อย
พี่ไอ้มันมันตามผมมาสองคันนะพี่
เราก็เยอะเราก็เยอะ
เออเราเยอะ
เฮ้ยมึงอย่าโลกดิเฮ้ย
จีบีกลับไปหน้าคุกนะ
ใช่มันล่อแล้วมันจะเอาเพื่อนออกจาก
กองโจร
เอ้ยเพื่อนเราใครอยู่อาเทนาปะมีเพื่อนเราใครอยู่อาเทนาปะปั๊มอ่ะ
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยนี่เต็มเลยเนี่ย
ไอฟิล์มไอฟิล์ม
เกมแล้วเกมอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นให้หมดเลยเขาเรียกแล้วนะเพื่อนบอกว่าอะไรอะ
เติมเติมมันแป๊บนะครับพี่
เพื่อนบอกว่าอะไรแบ็ค
ตั้งตามเราบอกมันเปล่าของ
จี ดี พี พัง จี ดี พี พังหน้าคุกหน้าคุก
หน้าคุกหน้าคุกนะหน้าคุกนะบอกไอ้คนเติมน้ำมันด้วย
จี ดี พี พัง จี ดี พี พังอยู่หน้าคุกพี่หน้าคุกเลย
อ่ะ
เหินขึ้นไปแล้วอยู่ข้างหลังเบลเลอร์ดำควันขึ้นควันขึ้นขึ้นสะพานขึ้นสะพานหลุยออกซ้ายออกซ้ายไฮเวย์ไฮเวย์
ไม่ได้นะไอ้รถรถสี่มันอะ ไปถึงแล้วไปถึงแล้ว
ขึ้นพี่เองหลุยใต้สะพานหลุยใต้สะพานหลุยคันนึง
มันจะควันควันมันขึ้นแล้วพี่มาหน่อยมาหน่อย
ไปกำลังไปทำ
กูรับไว้รัฐบาลหลุยกูอยู่กูรับ
ไปตามไปปั๊มมาที่หน้า
ดักได้ป่ะสวย
แตก
ชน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 
กลับมาหน้าคุกดิ
บอกให้บอกให้บอกให้สวยสวยสวย
เล่นตรงนี้ได้ปะให้มันลากความยาวมา
คันไหนวะเนี่ย
ถึงไหนถึงไหนแล้ว
เหินจะเหินลงจะเหินลง
ข้างไหนเหินลงข้างไหน
ล่วงล่วงล่วง
ล่วงล่วงล่วงข้างบนข้างบนข้างบนตรง
คนเดียวพอคนเดียวพอ
เสาสี่อ่ะเสาเสาลงไปคันคนเดียวพอละ
สวยมาเดียว
ตายแล้วตายแล้วพี่ตัวหลุดตายแล้ว
เอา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 มานี่มาเดี๋ยวผมจับตีตีนให้เอาไหม
อันนี้อันนี้ตัวปืนนะตัวปืน
กลับกลับรวมหน้าคุกนะครับกลับรวมหน้าคุก
จะมารวมนะคุกพี่ใบบอกสั่งต้องทำเร็วๆหน่อย
เขาไม่ออกมาเล่นเลยอันเนี้ยถ้าเขาออกมาเล่นเขาเอากลุ่มใหญ่มาเรา
ถูกถูกพี่
ห่อไหมห่อไหมตัวปืน
ให้ห่อเลยไหมให้ห่อเลยไหม
ห่อครับห่อเลยต้องเล่นต้องเล่นแบบเนี้ยเขาไม่ออกมา
แค่หกตัวปืนอ่ะ
พี่ใบยังยังใช้เทสลาอยู่ไหมฮะ
ใช่เลยครับใช้บ้างไม่แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้อะนั่งกับหญิงอย่างเดียวเลยอะให้เอาไปคืนเขาไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้แบบพี่ไม่มีรถพี่ก็เบิกมาไงถ้าหญิงมีอยู่
ปื๊ด
เสร็จกลุ่มใหญ่มาแป๊บ
เพื่อเราโดนสวนไปคนหนึ่งนะ
บักเขือบักเขือโดนบักเขือโดน
พูดด้วยนี่
มันเอาทีละตัวเราเลยนะเนี่ย
ยกตัวเองเกมที่ไหนวะน่ะ
ยกไปแล้ว
ยก
รถเขาคุกไอ้
เอ้าตัวปืนสองกระบอกไปเลยเหรอ
แลนแลนรับพี่ยกหน่อยเสาสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถกีป้าก่อนอ่ะ
ไม่มันเกณฑ์ที่ไหนอ่ะไอไอยกอ่ะตัวปืนสองกระบอกมันอ่ะ
ไม่ไม่ได้พูดตอนไม่ได้พูดเลย
โอ้โหเสียดายว่ะเราจะได้รู้ไงใช่เพราะเราอยู่นอกเมืองเราก็แค่ไปดักเฉยๆได้
มีรถเทรดให้ไกอาไหมเหลือแปดนาทีหกนาทีเจ็ดนาที
มาหน้าคุกใหญ่ไกอา
ต่ออุ้ม
รอเยอะปะตรงนั้นอ่ะ
ไอ้รถเทรดมีนะเว้ยใครอุ้มอยู่อ่ะ
ผมอุ้มคนเดียว
ก็ได้มา
ตอนเนี้ยจะเออแล้วประมาณแปดเก้านาทีเหมือนกันเลย
พอดีเลย
แต่ศพเดียวนะ
พี่สิบห้าสิบห้า
เอามาเทรดทุกใหญ่เลยให้สเน็คเทรดเนี่ย
เฮ้ยน้องพูดไปเรื่อยเถอะน้อง
ถ้ามึงยังไม่หยุดพูดไปเรื่อยกูจะกระทืบปากมึงอีกรอบนะ
เออ
กระทืบเด็กกระทืบเด็ก
เอ้ยเอ้ย
ปากมึงแก้วเนาะแก๊งมึงอ่ะแต่ละองค์อ่ะเล่นยังโง่อ่ะ
รีบมา
หน้าคุกใหญ่เลยพี่
กะลี่ไอ้เหี้ยเหี้ยชับมิดมึงยังปากแก้วไม่หยุดนะไอ้สัส
อันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะไม่ได้เข้าข้างแก๊งนะพี่ก็เป็นเป็นกลาง
ผ่านไปแล้ว
แต่แก๊งพี่เพียงแก๊งถามว่าแก๊งพี่มันก็มีไหมมันก็มี แต่ของเราแบบ เออน้องน้องชาย
ว่าไงจ๊ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อวี
จะจะจะเหี้ยอะไร
ไม่บอกบอกบอก
พอก็ไม่ชอบหรอ
บอกบอกเขาดีว่าเขาแก๊งเขาอะฝากบอกเตือนน้องเขาหน่อยมันมันมีคนหลุดอะไอ้แบ็คแบ็ค
พี่ว่าไง
ไม่คนหลุด
ฝากบอกเลยใช่ใช่ใช่ครับ
หลุดนี่คืออะไรปั๊บหลุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับพ่อกับแม่
อีกกันอะไรไหมถ้าต้อง
พ่อแม่บัฟ
ใช่ใช่เมื่อวานนี้กับวันนี้ฮะตอนแรกคิดว่ามีวันเดียวใช่
เดี๋ยวไปเตือนให้
ครับ
จ้ะ
ให้พี่ถึงไหนแล้ว
ก็ส้นตีนนะเนาะ
เอ๊ะแกอยู่ไหนอ่ะไม่ไม่ไม่บอกเพื่อนอ่ะ
ทำดีจีพี่เดี๋ยวไปสามนาที
ใกล้ถึงแล้วบอกแล้ว
สองสามนาทีเจอตลอว่ะพี่
ใส่อยู่ปะใส่ใส่เกมแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าแต่ละแต่พี่เคยเห็นปะ
ฮัลโหลพี่
พี่ต่อพี่ต่อ
ผมชนในแปดพี่ไดโนเสาร์
อยู่ไหน
แต่ตำรวจไล่เป็นสิบคันเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยน่าจะรอดแล้วพี่
ไอแปดไอ้เหี้ยกูไม่อยากเชื่อเลยครับว่าไอแปด
เนี่ยตำรวจไล่อยู่สิบคัน
เหมือนเราไปกระชากรอยยิ้มเขาอ่ะ
ใครใครอยู่ใกล้
พี่กังหันกังหันพี่กังหัน
กังหัน
ใครรถดีไปเลย
ไปไปไปช่วยไปช่วยทางนั้น
แต่สี่แต่สามพี่
ไม่ไว้ใจนี่เดี๋ยวหลุดอีก
เอาเลยเอาเลย
ตำรวจยี่สิบคันฮอหนึ่งพี่
หลุดอีก
เราก็ต้องช่วยอ่ะ
เจอละเจอละเจอละกลางกลางหันเลยกลางกลางหันเลย
เรายังไม่เรายังทำมันหลุดเลย
สภาได้ปะผมโดนเพื่อนมันไล่แต่ผมหลุดแล้วแต่น้ำมันนั่นไม่น่าพอแล้วต้องมาสภา
กลางหันเลยมาเร็ว
อยู่ตรงไหนนะ
กังหันเลยพี่
ขึ้นไปขึ้นไป
เน่งเน่งไปรับไกอาเลยเน็กเดี๋ยวกู
อุโมงค์สภาอุโมงค์สภาอุโมงค์หลังสภา
ออกออกมาทางทุ่มออกมาทางทุ่ม
ออกไม่ได้มันจะหมดแล้วไม่ไหวแล้ว
มันสุดมันสุด
เอาพี่รอดรอดแล้วล่ะเพื่อนเขายิง
เรากลับมาเอาให้มันเราเห็นว่าตกตกชัวร์
เลย
เฮ้ยไอ้เน็กมึงไปไปเอามันมึงไปเอาก็ได้มันจะเอ๋ออยู่แล้วไปแป๊บเดียวตำรวจไม่มาไม่ทันหรอก
ผมกำลังไปเอาพี่
ผมจะกลับมาที่เดิม
หลังสภานะน้ำมันจะหมดแล้วจริง สี่นาทีศพเนี้ย
น้องชายน้องชาย
เพื่อนเราใช่ไหม
ไป
ไปดักมาในคุก
แก๊งแก๊งเองนี่ซับมิดจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแบบหวังหรือว่ามามาด่า
มันเก็บ
กระซับมิ้นไงก็กระซับมิ้นไง
ซับกระซับคำพูดกระคำพูดกระแดะเนาะกระแดะพูดไม่ไม่
กระชับ
ไอ้ไก่อามึงไม่ใช่มึงไม่ใช่รถไอ้ผมแดงให้นิกดีกว่าแกอาใช่พี่
ไม่ไม่
โอเคเนี่ยผมผมอยู่หลัง
กูพูดกับมึงดีๆมึงอย่าล้อ
ผมมาแล้วผม
ล้อ
แล้วเราอะไรก็พูด
อยู่นะ
พูดอย่างนี้ปกติครับ
ถึงแล้วบอกนะ
อยู่กับคนในแก๊งก็
คืออยู่ในอุโมงค์แล้วบอกนะผมอยู่บนเขาบน
ครับ
ตบไม่หายป่ะพูดอย่างนี้ป่ะ
เอ้า ดุจังอะ
กี่คนเน็กอยู่กี่คนตอนเนี้ย
ตาย
อยู่กับพี่เปาอยู่กับพี่เปา
แก๊ง มึงกระชับมิตรอะไรเหมือนมึงเหวออะแก๊งมึงอะ
เฮ้ยตลอมานะ
อยู่ไหนอะ
ไปรอรับ
ตลอมานะ
ที่โรงพยาบาลคนหนึ่งสิ
โอเคผมผมมาแล้วนะผมจะถึงแล้วนะ
มาแล้ว
ตลออยู่ในอุโมงค์เนี่ยเมื่อกี้ขับผ่านไป
มึงไม่งั้นงั้นงั้นมึงขึ้นไปบนเขาก็ได้
ผมอยู่หน้าอุโมงค์ละผมอยู่หน้าอุโมงค์ละเดี๋ยวผมขึ้นบนเขา
อยู่อยู่บนเขาเนี่ยมาดิ
มาแล้วบนเขาเนี่ย
หมดแล้วนะไปไหนไม่ได้แล้วนะผมอะ
พี่พี่แนะนำนะศพ
ไหนผมมาละ
ที่กำลังจะเข้าคุกอะเจ้าของไอแปดอะมึงต้องฆ่ามาให้ได้นะเว้ย
ขับขับมาหน้าขับมาหน้าเห็นไหมน้ำมันหมดแล้ว
ได้พี่ไป
เห็นปะนี่มานี่
ได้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 ครับพี่ใบเอ้ยมึงพี่ใบพูดปะ
เสียงฟังเสียงแต่
เสียเปรียบ
ไม่ได้ยิน
คนดักลงมาปะ
เฮ้ยมึงเอางี้เอางี้ไกอาส่งส่งส่งเบอร์เอ้ามันไปเลย
เอ้ก๊อตก๊อตเองจะส่งเขาเข้าไปในคุก
มันเจอตำรวจ
พี่พี่จะเข้ามาในคุกนะพี่จะถือศพไอ้
ไม่ทำไม
ไอแปดไว้
พี่ไปให้ผมไปด้วยเปล่า
ไม่
ใจเย็นเพื่อน
เดี๋ยวมามาอีกคันนึง
ให้ฟัง
ผมไป
เดี๋ยวค่อยคุยกันได้ก่อนเอาเอามาว่าไงนะครับพี่ใบเอาใครเข้าไปนะ
ไม่ครับเดี๋ยวพี่จะเข้ามาเอาไอ้คนที่ถือไอแปดเมื่อกี้
ได้ได้ได้ครับ
ไม่มีปืนเข้าไปช่วยพี่ใบหรอขอหนึ่งคนได้ไหมปืน
มีปืน
อ๋อโอเคครับโอเคโอเคสวยสวยสวยพี่
เข้าคุกไปแล้วเหรอ
เซตที่เดิมใครที่ไม่ได้ไม่ได้จัดอะไรอ่ะเซตที่เดิมเลย
ไอ้ไกอาโดนไปแล้วใช่ไหมพี่
ทำไมตำรวจยังไม่เห็นไกอาเลยแต่ไกอาไม่ตอบไม่อะไรแล้วเนี่ย
แล้วเบอร์ดักแชทอะไรมันก็ไม่มีใครมีมันของมันเลยเหรอ
บอกว่าน้ำมันหมดเหรอเลย
ผมถามให้
ใช่แล้ว
โลแล้วผมได้โลละ
มันส่งโลตั้งแต่แรกมันคือ
เจอครับพี่ชาย
ไกอาสามเจ็ดสี่ศูนย์ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ห้า
เคลียร์กันเอาเด้อ
เอาตีนกูปะล่ะ
เอ้ยของกูเอ๋อแล้วนะ
เออละ
หนึ่ง
เออโอเค นี่ของไกอาใช่ไหม
หน้าโรงพยาบาลแล้วนะพี่ศพ
แล้วบัมทำไม มันไม่มีศพโอ้ย
มีใจเย็นอ๋อชาคอพี่นะ
ใช่พี่
ก็ใบนะถ้าปืนอ่ะ
มันพูดทำไมวะพี่ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะเนี่ย
มันกวนส้นตีนมึงมันมันก็รู้ว่ามึงกวนส้นตีนมันมันก็กวนส้นตีนมึงอ่ะ มีศพอีกป่ะมีศพอีกป่ะของกูมันซ่อนศพนะ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย